เฮ้ยเจอไก่เฮ้ยเจอไก่ไม่ช่วย
ไทย ไทย สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปสนามช้างอารีนา
เดินไปบ้านไอ้มิว ไปบ้างไหม ไอ้มิวที่มันเป็นหางน่ะแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
เบียร์ดูเป็นด้วย
พาไปเข้า
นะ
พาไปเข้า
อะไร เดี๋ยวเบียร์ดูรถแข่งเป็นไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าอ้อยและ
ไม่นิวลูก
เออ
ไอ้ออกมาก็ลูกนี่แล้ว
ทุ่งนาครับ
อะ
แล้วไอ้
ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ
ชนะแล้วอะไรเงี้ย90 กับ80
ไม่เดินไปทางบ้านไอ้มิว
ตอนนี้เราอยู่ที่
บ้านไอ้มิว
ได้เยอะ
ศรีสุขนะครับ
เสียหายเดินหายไปตรงไหน
ลงคลิปเดียว
เสื้อยันหน้าใหม่อะโคตรเท่อะ
นี่ครับ
มันจะปรับ
ครับ ตอนนี้เรา สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปเหนือกันนะครับ ไปอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ลูกกู
ตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ
ไม่ยอม
กดครับ
ตอนนี้เรากำลังจะใกล้จะถึง
ไปแล้วแข่งกูขโมย แล้วเอาขโมย เอาขโมย
เอ๊ะกูขโมยด้วย
รถจริงรถจริงพ่อ
เฮ้ยฝนตกเหรอ
ดูอ่ะ
แล้วตก
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอห้วยราชครับ
แต่มือไม่รอดหรอก รวมตัวกันแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึง บุรีรัมย์แล้วนะครับที่เรากำลังเข้าเมือง
เข้ากูขโมยครับ
กันแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้นะครับเข้าบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึงสนามช้างอารีนากันแล้วนะครับนี้เรามาถึงสนามช้างอารีนากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ดูที่10 คันเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาที่สนามช้างอารีนา ตอนนี้เรามาที่สนามช้างอารีนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้ประมาณหรอ
ได้ปะวันนี้ร้อน
บรรยากาศนะครับ
แบบเอ้ย
นี่ครับสนามช้างนี่คือบรรยากาศสนามช้างอารีนานะครับ ผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ามึงเชื่อ
นี่บรรยากาศสนาม นี่บรรยากาศสนาม บรรยากาศนะครับ ดูให้เต็มๆเลยนะครับ สนามช้างอารีนา
อะไร
ไทย วิดีโอบรรยากาศ ดีครับ
น้ำเรือ
เรือคันนี้คัน
<laughs>
ใครบอกทาสี
บรรยากาศสนามช้างอารีนาก็ ประมาณนี้นะครับ
น้ำอยู่ในนี้กี่บาท
นี่คือทริปของเราเป็นครั้งที่ 25 แล้วนะนี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศสนามช้างอารีนานะครับ บรรยากาศ สนามช้างอารีนากันนะครับ นี่ครับช่วงยามเย็นนะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่สนามช้างอารีนานะครับ บรรยากาศสนามช้างอารีนานะครับ
นี่แหละ มาด้วย